ครับผมก็ หลังจากจบบ้าน AF5 มานะครับก็
ฮะ
คืออยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยสนิทกัน แต่ว่าพอหลังออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยสนิทกันมากครับตอนนี้
ฮะ
<laughs> มีอะไรปรึกษากันบ่อยคุยกันบ่อย
จริงจริงฮะ
ใช่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
จริงฮะแฟนคลับน้อง
ใช่ครับผม
Ron น่ารักมากนะฮะที่ตามเชียร์น้อง Ron มาตลอดนะครับผม
ก็แน่นอนเพราะว่าแฟนคลับเราก็น่ารักเหมือน Ron นะ แต่เดี๋ยวก่อนพี่ตะกี้นี้อยู่ข้างหลัง
ฮะ
ตะกี้นี้มาอะไรแฟนคลับพี่ตีจะไปเชียร์อะไรทีที
ที
แฟนคลับอะไร
อะไรนะ
ทีสลิดตะกี้นี้มิวสิก
เฮ้ยอย่าว่าแต่แฟนคลับพี่ตีเลยแฟนคลับปั๊มก็เทียร์
ทำไม ตะกี้นี้เดี๋ยวก่อนตัวเอ็ม
ไปไหนมาพี่ไม่ได้ไปไหนแต่จริงๆเพิ่งลงเครื่องมา
ทำไม ไปเคลียร์กันเองตะกี้นี้มิวสิกตัวเอ็มพี่แม็กใช่ไหม
ฮะ
แล้วอะไรอะไรปั๊มปั๊มปี้ปี้ตะกี้นี้
ปั๊มมันคล้องจองกับคำทะลึ่งตลอดนะ
ไม่ แต่ที่ Ron เคืองสุดคืออะไรป่ะ พี่น้องกันนะ พี่ตะกี้ผมเคืองสุดอยู่ข้างหลัง
ฮะ
บอก Ron จะไปเชียร์รุด
โอ้โหอันนี้หนักอันนี้หนักกว่าอีกนะ
คือพี่ผมจะบอกว่าอะไรป่ะมันไม่ได้เพราะว่าความหล่อมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ คือ มันไม่ได้พี่คือมันก็เห็นอยู่ว่าแบบว่าผมแบบหล่อกว่ารุดตั้งเยอะอ่ะเออ
แค่ ไม่ต้องถึง Ron หรอกแค่หุ่นปั๊มก็กินขาดแล้ว
อะไร
จริงไม่ต้องถึงพี่ตีไม่ต้องถึงเดี๋ยวพี่จัดการเองดูตูดพี่ใหญ่เลย จริง
พูดถึงเรื่องความหล่อลืมใครไปเปล่า
เป็นใครเหรอ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่อ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ตี๋กับพี่ปั๊มไปข้างในหลบไปข้างในสองคนก่อนแล้วกันนะ
งอน